โอเคนะครับทุกคนก็ ทำไมชอบลิ้นพันวะเนี่ย โอเคนะครับผมนะทุกคนก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชม หลังจาก part ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ craft ผิด แล้วก็ได้อันนี้มานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสานต่อเจตนารมณ์นะครับ เจตนารมณ์ปั้น นี่เราได้เครื่องมือใหม่มาก็คือคริสตัล ซึ่งวิธีการ craft เนี่ยนะ ก็ง่ายๆครับ ก็แค่ทำแบบนี้นะทุกคน ก็เราก็จะได้เป็น sword เรามีหรือไง อันนี้ได้ mate 6อันนี้ก็ได้ mate 6อันหนานันนอน ซึ่งผมก็ได้ เขาแล้วนะทุกคนจะสังเกตฟอกกี้ด้าของผมนะ คือตัวของผมเนี่ยผมได้อินนี่มาแล้วนะทุกคนฟอกกี้ด้าผมเลเวล26นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เอาต่อให้จบเลยละกัน นะ โอเคฟอกกี้ด้าของผมเลเวล26แล้วผมได้จับตัวใหม่มาแล้วด้วยนะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอาร์กอนนะครับ แต่ผมลองปาให้ดู แล้วก็ตัวเดิมของผมก็คืออาร์บอกนะครับ ใช่ไหม ใช่ นี่ไงอาร์บอก ใช่ โอเค แล้วก็ตัวใหม่ของผมอีกตัวนึงแลรอนนะครับ นี่ เลเวล59คือผมอะสู้กับไอ้เจ้าตัวเนี้ย แล้วผมลองตอนมันเลื่อนน้อยๆผมก็จับมันมานะทุกคนผมไม่ได้โกงนะ นี่อันนี้ก็ดับฟูนะ ซึ่งตัวนี้แข็งแกร่งมาก ผมเกือบเอามันไม่ลง แต่ว่าผมแพ้มันนะ แล้วผมก็เอาตาบอลมาจับมัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ทำไมมันรู้สึกแหลกๆแปลกๆวะเนี่ย แล้วก็ตัวอาร์กอนนะผมยังไม่ได้โชว์ นี่ นี่ เป็นยังไงเล่า เป็นยังไงเล่า ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดมาก โหดจริงๆ คือมันชอบมันมีท่าหนีครับทุกคน ตัวอาร์กอนคือมันเก่งตรงที่ว่ามันมีท่าหนีครับทุกคน ซึ่งผมก็สู้กับมัน ผมจะชนะมันอยู่แล้ว มันหนีผม แล้วมันเลือด reset ของผมเลือดไม่ reset แล้วมันเกือบหายไปอ่ะทุกคน โอเคงั้นผมขอมาเอาฟาร์มของเราที่เติบโตมาอย่างเนิ่นนาน ซึ่งมันก็แบบ เติบโตกันเร็วจัง เติบโตกันเร็วจังนะครับ ไอ้สีดำที่ผมต้องการนะทุกคน เพื่อเป็นการเอาไป craft Ultra Ball ผมเอา craft Ultra Ball ได้แล้วนะทุกคนนะ ดูของที่เราได้สิครับทุกคน คือสีเหลืองอะผมต้องการมากเพราะว่ามันเอาไป craft Ultra Ball ไง เดี๋ยวผมบอกสูตรวิธี craft Ultra Ball ให้ทุกคน ต้อง เอาไว้ อย่างละ3แล้วกันนะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ซึ่งเดี๋ยวผมกลับไปบ้านก่อน แหลกว่ะ มันแหลกอะทุกคน เอาแหลก ทุกคนดูดิ แหลกแบบแหลกมากๆอะ ผมขอเก็บเศรษฐกิจไว้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ นี้เนี่ย ผมได้ทำการเตรียมมันมาแล้ว นี่ ผมทำการไอ้นี่มันมาแล้วทุกคน ผมได้ทำการแบบ อะไรมันมาแล้วนะครับ ครับก่อน ซึ่งผมจะมา craft Ultra Ball ให้ทุกคนดูนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้อง craft อันนี้ก่อน นี่มันจะต้องใช้ดำเหลืองดำ craft มาเลย แล้วก็ แดง repeat ball เอามา แล้วผมก็จะเอามา craft เหมือนเดิมเลยนะ เอา อยู่นะ ก็เนี่ย Ultra Ball Ultra Ball ท่านี้ใช้ได้ไหมอ่ะทุกคน เอ้า เดี๋ยวนะ ว่าเนี่ย อด เฮ้ย โง่จริงๆเลยตุนเอ้ยโง่โง่แสนโง่ของโง่เลย นี่ ผมยังไม่ได้ทุบมัน โอ้โห ดูกว่ามันจะมาดู โหโคตรนานดู เอามันเข้าไป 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 ทุบไปทุกคนนั่งทุบมัน อีกตึ้งหนึ่งน่าจะเสร็จนะ อีกตึ้งหนึ่งน่าจะเสร็จนะทุกคน ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อีกตึ้งหนึ่ง อีกตึ้งหนึ่ง นี่ได้แล้ว แล้วก็เอามาคราฟเป็นประมาณนี้ได้ใช่ไหม เอาทุกคน ไม่ผมคราฟมันไม่ได้วันนี้ บัตทอน บัตทอน โอ้โหไอ้ ทำไมมันปากอะไรขนาดนี้เนี่ย
2,000 years later.
Nice.
ตื่นแล้วเว้ย ทุกคนเนิ่นนานจริงๆโอเคมาทุกคน ผมได้ทำการอันนี้มาหมดแล้วลองครับนะ เอารีพีทบอกก่อนตึง ตึง ตึง <gasps> ได้แล้วทุกคนเราสามารถครับโปเกบอลได้อ่ะ อ้าว อันนี้ไม่รู้ รถแล้วเอาแลลอนไปสู้เลยดีกว่า แลลอนเป็นธาตุเหล็กนะ สู้กับธาตุ ไอ้นี่ บล็อกทอมไปทีบล็อกทอมบล็อกทอม รอ รา เอ้า อย่ามาทำเป็นเนียน แท็กโก้ไปทีหนึ่งแท็กโก้ไปทีหนึ่ง เท่าซาวไปก่อน บล็อกทอมทอมดิ วิทูซาว โคตรโกงเลยท่าอะไรวะเนี่ย อะไรอะ เลือดลดรัวๆเนี่ย ได้นะโดนแท็กโก้ไปก่อน แท็กโก้ไม่โดน What the heck is this โคตรโหด กะล่อนมาครับ โดนไปก่อน มาเด่น ปัดเฮดปัด โอ้โห ไอ้ท่านี้ โดนเฮดปัดไปดิ เป็นไงล่ะ ทำดีจริงๆเลยนะก่อน โชว์ ทำไมพี่ต้องเสียเลือดเนื้อจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวกลับมาเรื่องคาร์บอลกันต่อเลยแล้วกันนะ เอามาสองอันเลย เอา นั่งทำต่อครับทุกคน Holy fuck ถ้าครั้งนี้ผมได้ Ultra Ball คือผมดีใจมากคือวันภารกิจวันนี้ยังไม่ success นะฟอกกี้ด้าของผมต้องเลเวลเท่าไหร่นะ ทุกคนจำได้ไหมฟอกกี้ด้าต้อง up level นะเลเวล3นะ ตึงอีกรอบนึงตึงอีกรอบนึงคือได้นะ จับ ถึง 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 <gasps> ได้ Ultra Ball โดยการ craft โอ้ เพราะฉะนั้นนะครับ ภารกิจในวันนี้ผมก็ success เลยนะ เอาจริงนะ ดูว่าไปหาเองดีกว่า <laughs> ไปหาโดยการทำวิธีอื่นน่ะ ผมเอาแต่ Ultra Ball ได้ไหมอ่ะ ไม่อยากได้อย่างอื่นแล้วอ่ะ ดำ ต้องปลูกดำเยอะๆนะครับ ไอ้ฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นเลยเนี่ย ไอ้ฟ้าเอาไว้ craft Great Ball แต่ผมไม่ต้องการไง Ultra Ball ดีกว่า Great Ball เยอะนะ ปลูกให้หมด ปลูกให้หมด โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป โอ้โห ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับทุกคน นะ ก็เราจะต้องแบบว่าไปฟาร์มเลเวลเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งมันเป็น คอนเทนต์ที่มันน่าเบื่อที่สุดแล้วทุกคนนะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ต้องตัด นี้ไม่ใช่ใช่ไหม อยากได้เทรนเนอร์สักคนว่ะ มีปะ ขอเทรนเนอร์หน่อยดิ ถ้าผมอัพได้นะ ถ้าผมอัพไอ้เจ้าฟอกกี้ได้นี่คือผมแบบจะดีใจมาก คือมันจะเป็นครั้งแรกที่ผมแบบ สามารถอัพได้นะทุกคนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาบล็อกมาด้วย เยี่ยมเลยครับทุกคน มันเยี่ยมไปเลย นะ เอ้ยผมขอทำ skip เช่นเคยเหมือนเดิมเลยละกันนะ มันเหมือนเดิมมากๆ มันเป็นการ time skip ที่มันช่างแบบว่าน่าเบื่อ น่าเบื่อมากๆ โอเค ผมขอทำ skip ไปเลยละกันไป ทุกคนครับ ผมลืมเปิด music ครับทุกคน <laughs> จะพูดทำไมวะเนี่ย โอเคนะทุกคน เรามาต่อกันในช่วงสุดท้ายเลยก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ฟอกกี้ดักผมเลเวล 35 นะครับ ฟาร์มเป็นชั่วโมง อันนี้ชั่วโมงจริงๆเลยนะ ผมไม่ได้โกหกนะเนี่ย โอเคครับทุกคน มาถึงเวลาแล้วทุกคน ที่ฟอกกี้ด้าของผมจะได้เฉิดฉาย แห่งวงการฟอกกี้ด้า ชื่อมาได้แห่งวงการฟอกกี้ด้า โจมตีไปดิ toxic ไป ติดพิษไป ติดพิษไปดี โดนโจมตีแบบดันไปก่อน ฟันไปดี เป็นไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะอีโวตอนไหนนะทุกคน ผมก็หวังว่ามันจะแบบว่า อีโวเลยนะ ถ้ามันอีโวคือผมแบบ <gasps> นะทุกคน นี่แล้วก็ ผมก็มานั่งสู้แบบนี้มาประมาณ100กว่าตัวแล้ว ไม่ถึงหรอกทุกคนแต่ว่ามันเยอะมาก เยอะเกือบเท่า100อ่ะ คือว่างั้นแหละ แล้วของทุกอย่างที่ผมได้เก็บในกล่องจนกล่องมันเต็ม <laughs> กล่องมันเต็มหมดแล้วอะ เอาจริงนะจังหวะนี้กล่องผมแบบ ผมว่าผมต้องขยายกล่องละ นะ เดี๋ยวผมเอาอากาลอนไปสู้กับแทงการ่าแล้วกันนะ ไอ้แทงการ่านายจะหนีไปไหน เฮดบัตไปทีนึง โอ้โห โปรเทคก่อนนะทุกคน มาดิโดนโปรเทคก่อน โปรเทค โจมตีก็ไปรอ อ๋อ รอมันเป็นท่าแบบว่าไม่สู้เลยใช่ไหม ก็คือถ้าเราแบบใกล้แพ้แล้วเราสามารถใช้รอได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ปะ โอเคช่างมันนะครับวู้เจอเลเวล3มาเลยครับมาให้ พี่ปั๊มเลเวลซะดีๆถ้ามันอีโวตอนดึกคือมันพี่ตุนบ้าดิผมแบบ จะ <gasps> โอลีฟุกเกอร์เอ็นชูตาลูโต เทรนเนอร์ปะเทรนเนอร์มานี่จ้า Water Plus ไปก่อนทีนึง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะแม่งโคตร โคตรน่าจับเลยตัวเนี้ย ก็แตกไปอยู่ดีนะ แตกรัวๆครับผมแตกรัวๆแตกรัวๆโอ้โหอ่ะ ทุกคนมันอีโวตอนดึกมันอีโวแล้วทุกคน กลายเป็น มันอีโวแล้วอ่ะมันอีโวแล้วกลายเป็น ตัวใหญ่ขึ้นด้วยปะ โอ้โห โอ้โห การนินจา Water Shuriken เอาแทนอะไรดีอ่ะทุกคน เอาแทนฟลิงดีกว่า อะไรวะเนี่ย ดูดิทุกคนเท่มากอ่ะเดี๋ยวผมขอไปแบบทำให้ดูทุกคนดูก่อนนะ เฮ้ยเท่มาก ผมตั้งใจแบบ ปั้นตัวนี้มันตั้งแต่ part แรกเลยนะทุกคน ผมตั้งใจปั้นตัวนี้มันตั้งแต่ part แรกอ่ะแล้วผมแบบ ประสบความสำเร็จแล้วนะทุกคน ผมประสบความสำเร็จแล้วดูดิ นี่ ดูดิผมนั่งแล้วก็ดูโปเกมอนตัวเองได้เฉยๆเป็นอะไรที่มันแบบว่าโคตรเลยวู้ฟกิด้าฟกิด้าอย่าเจ็บนะอย่าเจ็บ ดูดิ โคตรเท่เลยเป็นลูกสมุนอ่ะเป็นไง ลองเอาไปสู้กับคนอื่นดูนะ ดูดิ ร่างกายกำยำโอ้โหร่างกายกำยำขาดีโอ้โหเท่สัตว์ บอกได้เลยว่าเท่สัตว์ แต่เท่สู้อาการอนได้ไหมเนี่ย โอ้โห เท่สู้ไม่ได้ แต่ความเก่งนะทุกคนผมขอบอกเลยว่าตัวนี้เก่งมาก อุ้ยตัวอะไรวะ อ๋อเป็นบอสครับ อริยะนะได้ต้องเฉิดฉายสินะ อาการอนไปก่อนต้องตัดเลือดมาก่อนนะ อุ้ยอุ้ยเกินนะเกินนะ protect ก่อน protect ตัวเองก่อน Headbutt ไปทิ้งโอ้โหแตกเลย อริยะถึงเวลาแล้วแหละ Water Plus ผมว่าตัวนี้มันโหดเกินไปนะทุกคนนะ ผมว่าแต่ถ้า Water Plus เนี่ย มันกี่ damage นะ เอ้า แล้วผมเผลอเอา Water Cut ออก What the shit is fucking fucking shit โต สวยซ้ำสวยซ้อนเลยวะตูเอ้ย มาสวยซ้ำสวยซ้อนอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมขอแบบรีวิวก่อนรีวิวโวรีวิวโวมาโตมาสเต มา เจ้างูน้อยเจ้างูน้อยมาสู้กันสิ งูน้อย วอเตอร์ ทุกคนครับ ผมเอาท่า Water Shuriken ออก โอ้ my god ผิดพลาดครั้งใหญ่ครับทุกคน แต่ก็ช่างมันครับทุกคนยังจะกล้าพูดได้อีกนะว่าช่างมันอะ ผมก็ได้ EVO มาแล้วนี่ เทศาสโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ คงมีไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ค้นพบว่าไอ้เจ้าเมล็ดพวกนี้มันสามารถเอาไปขายได้นะทุกคน ถึงเป็นสีฟ้าก็เถอะนะทุกคนผมก็เก็บไว้ เดี๋ยวผมเอาไปขายให้ทุกคนดูก่อนเลยนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเอาไปไว้ขาย part หน้าละกันนะทุกคนนะ ก็สำหรับ part นี้นะครับผมนะ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยละกันนะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้อีกแล้วก็ถ้ามีอะไรมาแนะนำตัวอะไรใหม่ๆตัว Sun and Moon ตัวมิวทูอะไรเทพเนี่ย ก็มาแนะนำกันได้นะไม่เสียหายนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บ ไออาร์ปิกอนนะ ใช่ กล่องนี้ก็เต็มละ โอ้โธ กล่องเต็มกันหมดเลยอะตอนนี้คือมันอัดแน่นมากแล้วจักรยาน ผมไม่ได้ใช้จักรยานเลยแล้วผมจะเอามาทำไมวะเนี่ย โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ part นี้นะเดี๋ยว part หน้าผมจะตุน potato ไปเยอะๆเลยละกันนะผมรู้สึกว่า potato ผมเริ่มจะร่อยหรอแล้วนะ ซึ่งผมก็จะตุนเอาไว้นะทุกคน กินก่อน กินสักอันหนึ่ง โอเคนะทุกคน bye เจอกันไป เดี๋ยวผมเผา potato รอไว้ก่อนก็ได้นะ เผาไว้เผาไว้ ไอ้ถ่านเราอยู่ไหนอะทุกคน นี่สรุปจะจบคลิปหรือยังเนี่ย คุณ โอโจ โอเคไปจบคลิปจริงๆแล้วไปกัน part หน้านะผมจะต้องจับ ตัวเทพๆหรือไม่ก็ผมต้องทำฟาร์มแล้วนะ ฟาร์มแบบหาแร่เพชรนะเพราะว่าผมแบบชุดเกราะก็ค่อนข้างกากแล้วทุกคน